วัสดีนะครับ คลิปนี้มาต่อจากมีคาร่ากับอันนั้นนะครับ ก็คือเผื่อมีคนนะครับ ยังไม่รู้ว่าทูโยรุหายังไงนะ เดี๋ยว ผมขอลองไปอันนั้นก่อน ส่วนผมจะมาสอนหาทูโยรุกับฮาคิทุกรูปแบบ ไม่ฮาคิทุกรูปแบบ จะเป็นอันนี้ผมจะมาดูนะครับ ว่าบอสฮาคิราชันอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดนี่ก็โอ้ผมว่าผมจะทำคอนเทนต์อันนั้นอยู่นะ สุ่มเกลือ เราไปที่เกาะลานประลองเลยนะครับ เกาะลานประลองเป็นเกาะที่ผมบอกเลยว่า เห็นไหมทุกคน เห็นตรง skill ขึ้นโยรุอยู่ไหมนั่นแหละ เป็นบอสโยรุ ให้เราบินเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย บินเข้าไปเลย ไม่มีตัวไหนฆ่าเราได้หรอก อย่านะ นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีบอสเกิดอยู่นะ บอสนะครับ จะ drop เป็นอาวุธที่มีชื่อว่าทูโยรุ นี่ เราจะบินไปดีกว่า เพราะเห็นเขาแล้วผมรู้สึกว่าไว้วางใจไม่ได้ เราจะมาที่เกาะนี้เลย ไม่ไม่ใช่ ไม่ได้จะใช้ skill นี้ นี่ครับ skill เดี๋ยว skill แรก เป็นการปาแบบนี้ไป skill สองเป็นการปาขึ้นดาบไปไกลๆอ่ะ skill ที่เป็นการปาขึ้นดาบแบบแนวนอน ส่วน skill F เป็นปาเป็นพายุนะคะ จบไว้เพียงเท่า skill ตัวเองเนี่ย จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์นะครับ ผมจะมาคลิปหน้านะครับ ผม spoil ไว้เลยว่าผมจะมาสอนหาฮาคิทุกรูปแบบนะครับ ฮาคิก่อฮาคิ เออ สังเกตและฮาคิราชันนะครับ คลิปนี้ผมไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย